ต้องนวดบ่อยๆ ครับด้วย
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอสสาภาพพงศิจากมาจากอุบลครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อบีครับมาจากขอนแก่น
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายครับ มาจากจังหวัดระยองครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรครับ มาจากสัตหีบครับ
อันนี้มาสมัครเรียนเขาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือเนาะ
ครับ
มาเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก่อนมาก็รู้สึกว่า คงจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยก็พอมาจริงๆก็ได้อะไรเยอะเลยครับก็เข้าใจขึ้น
เข้าใจขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับ
เพชรมาเรียนคอร์สนักเรียนจ่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
อยากเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือเนาะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาเรียน
ก็แรกๆมาก็คะแนนได้น้อย pre-test แต่หลังๆมาก็ดีขึ้นครับ
ได้ test บ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
ทุกวันเลยไหม
ก็เกือบๆทุกวัน
มาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนมาก็ไม่รู้เรื่องครับ แต่พอมาก็เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
วันมาแรกๆรู้สึกยังไงคะ
อยากกลับบ้านนะครับ
ยากครับ ยากมากครับท้อครับ แต่ก็อยู่ไปอยู่มาก็ดีขึ้นครับ
แล้วคะแนนดีขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ก็ดีขึ้นครับ
ตอนนี้กลับไปคิดว่าตัวเองมั่นใจแค่ไหนในการสอบ
ก็น่าจะได้ครับ
ก่อนกลับนะคะ อยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยเอาแบบสั้น
ไปให้สุดครับ
อย่ายอมแพ้แล้วกัน
ตั้งใจมากๆครับ
ก็ สู้ๆครับ
ๆสู้ๆครับ ขอบคุณมากค่ะ